สวัสดีครับผมพบกับรายการ NBA News Podcast ครับ EP ที่ 30 ครับ เควิน Durant ครับ ฟอร์เวิร์ดของทีม Houston Rockets ครับ ผู้เล่นป้ายแดงเลยเนี่ย ไม่ปิดโอกาสครับในการติดทีมชาติสหรัฐ เพื่อไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมปี 2028 นะครับณเมืองนครลอสแอนเจลิสครับ แต่ต้องฐานะเป็นผู้เล่นคนสำคัญครับ ไม่ใช่แค่ได้ชื่อมาลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ เควิน Durant ครับเวลานี้เนี่ยคือผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ NBA ที่ได้เหรียญทอง basketball ชายเนี่ยโอลิมปิกเนี่ย4สมัยหนล่าสุดเนี่ยคือปารีสนะโอลิมปิกปีก่อน ซึ่งหนหน้าเนี่ยเจ้าภาพคือสหรัฐเองนะครับทำเอาผู้เล่นหลายคนเนี่ยกระตือรือร้นเลยอยากมีส่วนร่วม หนึ่งในนั้นครับคือผู้เล่นวัยย่าง37 ปีครับโดยหากร่างกายเขายังไหวอยู่เนี่ยชาติก็ต้องการตัวที่พร้อมจะร่วมวงด้วยโอลิมปิกเกมเนี่ยปี 2028 เนี่ยเอาด้วยไหมเอาสิหากผมเนี่ยยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ ผมไม่ต้องการได้เป็นแค่ตัวแถมโควต้าผู้เล่นประสบการณ์ทำนองร่วมทัพและนั่งแค่สำรองเพื่อให้ได้เหรียญทองโอลิมปิกหนที่ 5 ส่วนบทบาทเนี่ยหลังแขวนห่วงเนี่ยอยากฝึกสอนไหมยอมรับครับว่าบางวันเนี่ยอยากเป็นโค้ชบางวันก็ไม่อยากเป็นเลยการต้องรับมือกับผู้เล่นเนี่ยนิสัยต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องยากแต่ไว้รอดูก่อนเควิน Durant ครับออลสตาร์15 สมัยเนี่ยได้เหรียญทองโอลิมปิกมาตั้งแต่ปี 2012 ครับณกรุงลอนดอนรีโอเดจาเนโรในปี 2016 โตเกียวปี 2020 และปารีสปี 2024 ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเควิน Durant เนี่ยก็ทำกิจกรรมช่วงปิดซีซั่นอย่างการไปตกปลากับอดีตเพื่อนร่วมทีมนะตอนสมัย เล่นให้กับทีมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์อย่างสตีเวน อดัมครับ เลเกอร์ครับหมดสิทธิ์ในการได้ตัววิกกินครับทีมลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยกำลังแอบมองแอนดรูวิกกินครับนานหลายเดือนแล้วแต่ที่ไม่ไปสู่ขอเพราะรู้ตัวว่าไม่ได้ตัวมาแน่นอนครับผู้บริหารทีมคู่แข่งนิรนามบอกกับสื่อว่าคุณคิดว่าแพท Riley เนี่ยผู้บริหารทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยจะยอมช่วยเหลือเลบรอนเจมส์เข้าใกล้แหวนแชมป์หลังทำเจ็บแสบตอนย้ายออกไปตอนปี 2014 เลบรอนเนี่ยเคยอยู่กับทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยมา 4 ปีครับกับการคว้าแชมป์2สมัย2 Final MVP แต่ออกจากทีมแบบไม่สวยครับไม่ได้บอกล่วงหน้ากับทีม ทำให้หาตัวตายตัวแทนเนี่ยไม่ทันนะกลายเป็นหงอยมานานมาหลายปีเลยครับสาเหตุเนี่ยที่เลบรอนย้ายกลับทีมคลิฟแลนด์คาวาเลียร์เนี่ยเป็นเพราะไม่ชอบที่ไม่มีอำนาจในไมอามี่ฮีทครับ Riley เลยสั่งให้เล่นบาสอย่างเดียวครับห้ามแทรกแซงการบริหารทีมหรือเลือกขาเก้าอี้โค้ชประกอบกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยที่มีอายุมากไปต่อได้ยากครับ เวดกับบอสเนี่ยก็เจ็บออดๆแอดๆครับฟอร์มก็เริ่มถอยหลังเลยเก็บของย้ายออกแบบปุ๊บปั๊บแพท Riley ก็ยังคงแค้นฝังหุ่นครับ Rozier เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อครับทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยกำลังชั่งใจว่าจะตัดชื่อเทอร์รี่ Rozier จริงๆเนี่ยอยากเทรดออกจากทีมมากกว่าครับแต่ไม่มีทีมอื่นเลยที่ติดต่อเข้ามาเพราะฟอร์มเนี่ยไม่ดีเจ็บบ่อยมีข่าวฉาวเกี่ยวกับเรื่อง ในด้านลบด้วยนะครับ เขาเหลือสัญญาปีสุดท้ายเนี่ยกับทีมเนี่ยอยู่ที่ 26.6 ล้านเหรียญครับไม่ยอม buyout หรือยอมลดค่าเหนื่อย ถ้าจะแยกกับทางเขาก็ต้อง waive ครับ ก็คือปล่อยออกจากทีมเท่านั้นนะโดยจ่ายค่าเหนื่อยเนี่ยที่คงค้างให้ทุกบาททุกสตางค์นี้เนี่ยอยากเปิดทางให้กับเดวอนมิเชลครับดูสมิธและก็ดาวรุ่งเนี่ยจาก draft รอบแรกเนี่ยให้มีนาทีในการลงเล่นสนามมากขึ้น คิดว่าการยกเลิกเนี่ยกับสัญญา Rozier เนี่ยที่มีสถิติอยู่ที่ 10.6 แต้มต่อเกม 3.7 rebound และ 2.6 assist เนี่ยจาก 23 นัดนะ ถ้าหากชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ